สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลกันเลยนะครับต้องบอกครับว่าช่วงนี้เนี่ยความหวังของบอลไทยเนี่ยน่าจะมุ่งหน้าไปสู่ทีมชาติไทยชุดใหญ่แล้วก็ U17 ซะเยอะเลยนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยถ้าพูดกันนะครับโปรแกรมที่เป็นความหวังสุดๆก็คือเอเชียนคัพรอบคัดเลือกนะครับสำหรับทีมชาติไทยชุดใหญ่ซึ่งมาซาทาดะอิชิอิเนี่ยก็เน้นอยู่แล้วนะครับและก็เน้นเป็นพิเศษด้วยโดยเฉพาะสมาคมเนี่ยว่าทีมชาติชุดใหญ่ของเราจะต้องเอาจริง 100% และเรียกทีมที่ดีที่สุดนี่มันคือการประเมินผลของอิชิอิโดยแท้จริงนะครับสำหรับการแข่งขันตลอดยาวทั้งปีนี้ของทีมชาติไทยชุดใหญ่เพื่อที่จะไปสู่โปรแกรมเอเชียนคัพและหลังจากนี้ไปเนี่ยก็จะเข้าสู่ทัวร์นาเมนต์ที่จริงจังมากขึ้นเรื่อยๆอาจจะมีการลองตัวลองเรียกตัวมาบ้างในบางตำแหน่งแต่อาจจะเป็นแค่ในช่วงฟีฟ่าเดย์นะครับซึ่งไม่น่าจะใช่โปรแกรมใหญ่อย่างที่กำลังจะถึงนี้เพราะว่าเป็นโปรแกรมความหวังสุดๆเลยอีกชุดหนึ่งก็คือ U17 เนี่ยแหละครับนี่คือความหวังที่เห็นแสงสว่างแห่งอนาคตสุดๆว่าอย่างนี้ดีกว่าเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นทางด้านโค้ชนะครับผู้เล่นผู้สื่อข่าวนะครับหรือว่าคนที่คร่ำวอดในวงการฟุตบอลไทยเนี่ยก็พูดเป็นเสียงเดียวกันนะครับว่าชุด U17 ถ้าเตรียมตัวกันดีๆซึ่งตอนนี้กำลังทำอยู่แล้วก็เน้นเป็นพิเศษด้วยนะครับมีโอกาสที่จะไปฟุตบอลโลกนั่นเองนะครับแล้วเขาจัดกัน5ปีติดซึ่งหลังจากชุดนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นทางด้าน FIFA ID Talent และก็ต้องมารอดูปีนี้ก่อนว่าจะไปได้ไกลถึงขนาดไหนนะครับจะได้ต่อยอดกันไปอะแต่ก่อนอื่นเลยนะครับเรามาติดตามข่าวของวงการบอลไทยซึ่งล่าสุดเนี่ยทางเมืองทองนะครับทางแบงคอกและก็ทางการท่าเรือเนี่ยก็ bye bye การแข่งขันในเอเชียเป็นที่เรียบร้อยแล้วอ่ะตรงนั้นก็ว่ากันไปแต่ตอนนี้เนี่ยทีมที่แข่งเสร็จปุ๊บแล้วมีโปรแกรมใหญ่ทันทีเลยก็คือเมืองทองแต่ว่าเมืองทองตอนนี้เนี่ยสภาพความมั่นใจแล้วก็ความล้าต่างๆนานาเนี่ยดูแล้วจะไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับต้องบอกเลยว่าถึงขนาดที่ว่าจีโน่ลิเตเอรี่เนี่ยเดือดจัดนะครับในการแถลงข่าวเนี่ยนะครับทุบโต๊ะเขาว่าอย่างนี้นะหลังจากแพ้ Lion City Sailor ด้วยการโวยโปรแกรมไทยลีกบอกว่าจัดตารางกันยังไงมันทำกันยังไงเนี่ยโอ้โหให้เวลาเมืองทองแค่นี้นะครับซ้อมแค่วันเดียวนะครับก่อนเจอบุรีรัมย์ในวันอาทิตย์นี้โอ้โหก็คือการเดินทางเนี่ยพอเดินทางกลับมาถึงวันศุกร์นะจะกี่โมงก็ว่าไปซ้อมวันเสาร์วันเดียวจะซ้อมอะไรได้แล้วก็ต้องแข่งวันอาทิตย์อีกที โอ้นี่มันจัดบ้าบออะไรกันเนี่ยทำนองเนี้ยแต่ก็อย่าลืมว่าบุรีรัมย์ก็เดินทางเหมือนกันต้องบอกว่าเดินทางมาเหมือนกันก็เพิ่งจะถึงแล้วก็ต้องดูว่าซ้อมได้มากน้อยขนาดไหนนะอันนี้ก็เป็นเหตุผลนะเอาจริงๆเลยที่ว่าโปรแกรมเนี่ยมันเลื่อนหรือไม่เลื่อนเนี่ยเพราะว่าในเอเชียเนี่ยมันเดินทางค่อนข้างนานกว่าไฟล์บินเนี่ยมันค่อนข้างยืดนะครับแล้วก็หายากกว่ามันก็เลยเป็นเหตุผลที่ว่าเฮ้ยเวลาการเดินทางมันนานเกินอ่ะแต่ยังไงก็แล้วแต่สุดท้ายโปรแกรมก็ต้องตามนี้แล้วแหละนะครับส่วนแสงสว่างของบอลไทยหลังจากที่ช่วงนี้นี่โอ้โหต้องบอกว่าถาโถมกันนะU20 ก็ไปแล้วล่าสุดก็คืนทีมให้กับสมาคมซึ่งมันมีรายละเอียดเหตุผลต่างๆนานาเนี่ยมากมายอ่ะเอาจริงๆทุกคนก็พอจะเดากันออกนะครับแต่ว่าตอนนี้เราไม่ต้องไปพูดถึงตรงนั้นแล้วเรามาดูแสงสว่างกันดีกว่าแสงสว่างของบอลไทยหลังจากนี้มันจะเป็นอะไรครับนั่นก็คือทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับคือผมมองว่าอย่างนี้โอเคแหละนี่อาจจะเป็นจุดเริ่มต้นที่ทีมชาติไทยเข้าสู่ยุค New Generation แบบเต็มตัวคือรุ่นใหม่แบบเต็มตัวแล้วก็จะเป็นการใช้นักเตะเนี่ยแบบชนิดที่ว่าไม่ได้ลองคือรู้หมดแล้วอันนี้คือ full team ทีมใหญ่ทีมจริงแล้วก็จะใช้งานแบบนี้เนี่ยไปต่อเนื่องเรื่อยๆนะครับจนกว่าเนี่ยจะมีการเปลี่ยนระบบเปลี่ยนวิธีหรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงใดๆเกิดขึ้นแต่ว่าตอนนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะเป็นวิถีนี้ภายใต้การคุมทีมของมาซาทาดะอิชิอินั่นเองนะครับสิ่งที่บอกแล้วก็สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเนี่ยแน่นอนแหละครับตอนนี้ทางสมาคมเนี่ยให้เป็นแบบเหมือนว่าแม่แบบกันว่างั้นเถอะนะฮะนักเตะที่มีศักยภาพจากต่างประเทศไม่ว่าจะเป็นลูกครึ่งไทยแท้ถ้าอยู่ในยุโรปอยู่ในเจลีกเนี่ยค่อนข้างที่จะได้เป็น choice แรกๆที่อยู่ใน list รายชื่อส่วนจะติดในรอบสุดท้ายหรือไม่เนี่ยก็อยู่ที่เฮดโค้ชแต่ว่าส่วนมากจะต้องผ่านหูผ่านตากันหมดเพราะว่าอะไรครับทุกชาติในย่านอาเซียนไม่ว่าจะเป็นมาเลก็โอนสัญชาติเบิร์กซันนี่มาแล้วนะครับเวียดนามเหงียนซวนเซินนะครับแล้วก็เหงียนซวนเฮนนะครับก็มาแล้วนะครับถึงแม้ว่าจะติดปัญหาเอกสารต่างๆเนี่ยแต่อันเนี้ยเขาไม่ใช่ลูกครึ่งเขาโอนกันมาเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเราจะต้องมีทีเด็ดอาวุธลับต่างๆนานา เอามาสู้กับพวกนี้ให้ได้ดูแล้วเนี่ยมันก็มองเห็นว่าเป็นอนาคตของวงการฟุตบอลบ้านเราหรือแม้กระทั่งพีรวัตรฟินบาวนะครับน้องก็อยากที่จะเล่นให้กับทีมชาติไทยคือสุดท้ายเนี่ยไปเอามาให้ได้คนที่อยากเล่นถ้าฝีเท้าดีอยู่สโมสรใหญ่เนี่ยไปดึงมาให้ได้ไปคว้ามาร่วมทีมให้ได้อันนี้ก็เป็นแนวทางของสมาคมชุดนี้ซึ่งผมมองว่ามันคือแสงสว่างเอาจริงๆนะครับแล้วถ้าเราสะสมรวมตัวแล้วทำให้มันเป็นมืออาชีพได้อย่างที่ตั้งใจเอาไว้จริงๆเนี่ยอันนี้คือเหตุผลที่จะทำให้วงการฟุตบอลเนี่ยสามารถขับเคลื่อนไปได้นี่มันก็ยังมีคนที่ไปได้อีกไกลโจนาธานเข็มดีนิโคลัสมิเคลสันเพิ่งอายุ 25-26 นะครับหรือ สุพนัทเหมือนตายังไม่23เลยเนี่ยมันอายุการใช้งานมันเยอะนะครับและที่สำคัญเราก็ยังมีนักเตะไทยในเวที J League ไม่ว่าจะเป็น J1 J2 JT ในประเทศญี่ปุ่นที่คอยมาเป็น backup กำลังสำคัญเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยเราก็ค่อยๆสร้างค่อยๆปั้นกันไปผมว่าก็ใช้เวลาหน่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วมันน่าจะออกมาดีแล้วนะครับถ้าทำตามวิถีนี้ถ้าไม่เปลี่ยนใจกันซะก่อนนะและนอกเหนือจากนี้ครับคือทีมชาติไทย U17 ความหวังก็คือไปฟุตบอลโลกในครั้งนี้ให้สำเร็จนั่นเองเมษายนนี้ครับก็จะมีคำตอบให้กับทุกคนว่าน้องๆชุดนี้เนี่ยศักยภาพดีมากน้อยขนาดไหนแล้วจะดีจริงอย่างที่ทุกคนเนี่ยคาดหวังหรือไม่แต่เอาจริงนะทุกเสียงนะเสียงลือเสียงเล่าอ้างเราก็ว่ากันนะว่าน้องๆชุดนี้เนี่ยทำผลงานได้ค่อนข้างที่จะดีทักษะอย่างปรเมศนะครับหรือว่าใครก็แล้วแต่มีทั้งซิลวาแม็กเซสนะครับไครอนะครับก็เนี่ยคือมีนักเตะหลายต่อหลายคนที่มันดูแล้วพอจะเป็นความหวังให้กับวงการฟุตบอลไทยได้เนี่ยนะครับก็คงจะต้องมาดูกันว่าถ้าหากว่าผ่าน U17 ได้มันมองต่อเลยครับไป U19 U20 ขึ้นไปเรื่อยๆแล้วส่งต่อชุดใหม่มาคราวนี้ถ้าเราวนลูปได้5ปีนะนั่นหมายความว่าเราจะมีทีมต่อเนื่องเป็นระยะเวลายาวนานมากๆนะครับตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความหวังของช้างศึกละอ่ะเดี๋ยวลองฟังประธานเทคนิคของทีมชาติไทยเนี่ยพูดแล้วก็น้องๆเนี่ยพูดถึงการฝึกซ้อมต่างๆนานาสำหรับทีมชาติไทยแล้วกันนะครับเดี๋ยวลองติดตามดูครับ
ก็นโยบายของท่านนายกอยู่แล้วนะครับอยากให้ฝ่ายเทคนิคมาให้กำลังใจ นะครับแล้วก็มาเยี่ยมแคมป์แล้วก็มาถามเรื่องของสารทุกข์สุขดิบในการฝึกซ้อมในการแล้วก็ สิ่งที่ท่านนายกได้ ให้นโยบายไว้โดยเฉพาะเด็กต่างประเทศ3คนที่มาเนี่ย มันก็เป็นขวัญกำลังใจแล้วก็เป็น สิ่งที่แฟนบอลเนี่ยอยากเห็นว่า ความสามารถเป็นยังไงนะครับแล้วก็อยาก จะได้เห็นถ้ามีโอกาสลงทีมมีโอกาสได้ เห็นการเล่นอย่างจังเนี่ยมัน แฟนบอลเนี่ยบอกเลยว่าติดตามทั้งชุด17ปีทั้งชุดเยาวชนกันมากเลยมันวันนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาสัมผัสได้เห็นแล้วก็ อยากจะเห็นความสามารถของเขาเหมือนกันนะขนาดเราเองเป็นฝ่ายเทคนิคเนี่ยเรายังอยากจะเห็นเลยคนหนึ่งมาจาก Man U ใช่ไหม2คนมาจากอะไรนะ ฝรั่งเศสแล้วก็อีกคนจากฟอเรสต์อย่างเงี้ยมัน ให้มันเป็นโมเดลหนึ่งเลยถ้าลูกครึ่งมีความสามารถพร้อมเด็กที่ไหนมีความสามารถดีก็มารวมเป็นทีมชาติไทย นะครับแต่เห็นบรรยากาศการฝึกซ้อมคุยกับมาสเตอร์เจเด็ดแล้วคุยกับสตาฟแล้วเนี่ย ผมว่าสนุกครับชุดเนี้ย ก็ วันนี้ได้ดู U20 เนี่ยก็เสียดายครับแต่ว่าน้องๆทุกคนก็ทำหน้าที่ได้ดีมากๆนะครับ แล้วเราก็ให้เขาถอดบทเรียนให้เขาดูจาก U20 นะครับแล้วก็มาเปรียบเทียบกับตัวเองใน U17 เนี่ยซึ่งจะแข่งเดือนหน้าเนี่ยนะครับว่า เรามีอะไรที่แตกต่าง มีข้อดีเป็นยังไงข้อเสียเป็นยังไงอะไรที่เราจะต้องพัฒนาขึ้น นะครับก็ฝากแฟนบอล ทุกท่านนะครับได้ตามเชียร์ U17 กันต่อครับเราหวังที่จะไปบอลโลกครับ
สวัสดีครับ Thai fans ผมชื่อคาร์ลอสครับ ผม15ปีครับ ผมครึ่ง อังกฤษแล้วก็ไทยครับ ผมตื่นเต้นมาก
นี่คือทั้งหมดทั้งมวลนะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมติดตามกันได้โดยการกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวนั่นเองครับ